ปลาสลิดนี่คือเลี้ยงในน้ำอะไรครับ
เป๊ปซี่มั้ง
อะไรเล่นอะไรกันสองคนเนี้ย
เคยเห็นหัวมันปะ
ข้าวต้มได้ทำไมปลาสลิดเขาต้องตัดหัวหมดเลยครับ ไหนตัดหัวมาดูอยากดูแล้วใช่ไหมมาดูนี่
อ๋อ โอเค
น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
เติมเองไหม
ไม่ชัวร์ปะเนี่ยน้ำมันหมูปะเนี่ยเจทำไมสีนี้วะ
ไม่
เจเข้าไปเก็บ
นั่นงูปะน่ะไม่ใช่นะ
ไปไหนเฮ้ยนิ้วผมนิ้วผม
เฮ้ยลง เอาแล้ว
นิ้วผมอย่าจุดไฟพี่อย่าจุดไฟ
ลงมือ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
ตืดเฮ้ยไอเจ
เสียงอะไรอะพี่เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey อันนี้ก็มีแขกรับเชิญก็คือคุณเจอู้งาน
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเจจะมาอยู่กับเรายาวป่ะหรือว่าไปมา
ผมใช้คำว่าถ้าเกิดเขาเห็นศักยภาพผมก็น่าจะอยากได้อยู่ต่อครับเพราะฉะนั้น
อ๋อถ้างั้นแป๊บเดียวแหละถ้างั้นอยู่แป๊บเดียวแหละ
<laughs>
นะ
ปั้นผมให้เต็มที่หน่อยนะครับวันนี้จะ
เหรอ นี่ไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวเอาไปนี่ไปทางไหนก่อน
ได้เจอกันยาว
ตรงไปเลยพี่เผือก
โอเค
ๆเอ้ยเจรู้ทางใช่ไหมเนี่ย
รู้เปิด GPS เอา
เอา
นี่เราอยู่อ้าวถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ไม่ใช่เหรอ
หลุดตีมเหรอ
นี่มาสุวรรณนี่เราอยู่สุวรรณภูมิใช่ไหม
ใช่แถวสุวรรณภูมิครับพี่
สุวรรณภูมิมีอะไรอร่อยอยากได้ของกินกลับไปฝากลูก
แถวนี้มีบางบ่อ
ไปดูไปหาปลาสลิดฝากลูกกันไหมล่ะเดี๋ยวนี้ไฟอะไรอ่ะไฟ
เวลาเราซื้ออะ
ไฟเขียวครับผม
เขียว
อ่ะ
<laughs> ตาม
เดี๋ยวแม่งให้
พี่เผือก
เบอร์
รู้ให้กูขับเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย
อ๋อ อ๋อ เหี้ยแต่ผมไม่กลัววันนี้ผมเอาหมวกกันน็อกมาด้วยแหละ
ดีใส่ไว้เลยแนะนำ
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ไว้เลยเหรอ
ใส่เลย
เลยเฮ้ยนี่น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่ได้เติมมาแต่พี่เผือกเคยดูบ้านในอินเทอร์เน็ตที่เขาชอบบอกกันว่าเนี่ยทางเนี้ยยังไหว
เอาไงอ่ะเติมก่อนป่ะเนี่ย
ยังไปได้
ก็ไหวเวลาปกติไฟขึ้นกูยังไปต่อตั้งไกลบางที
จริงเหรอ
จริง
ปกติไฟขึ้นแล้วมันแบบไปต่อได้กี่โลอะ
20-30 โลนะ
จริงเหรอไกลขนาดนั้นเลยเหรอพี่เผือกชอบกินปลาสลิดไหม
ปลาสลิดได้สิทอดกรอบๆไงทอดต้มได้มันแหว่งอย่างนี้ปลาสลิดอะ
เคยเห็นหัวมันปะ
ไม่เคยเห็นหัวเลย
ไปดูไหมล่ะ
ไป
ปลาสลิดบางบ่อได้
สาวบางบ่อก็ดีนะครับสาวบางบ่อนั้นโก้จริงๆไม่ใช่ครับอ๋อ
รู้ได้ไง เจไม่น่าได้อยู่นานแล้วเพราะว่า
อ๋อโอเค
มุกสาวบางบ่อ
สาวบางบ่ออะแถวนี้นี่ปลาสลิดที่ขึ้นชื่อก็คือร้านแม่อำนวยนะเหมือนเขาแบบมี
ต้องมีบ่อเลี้ยงแหละ
โรงงานที่แบบ ขอดเกล็ดทำตัดหัวอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยววันนี้ไปถึงแบบไปดู
มีบ่อของเขา ปลาสลิดนี่คือเลี้ยงในน้ำอะไรครับ
เป๊ปซี่มั้ง
น้ำเป๊ปซี่เหรอ
อะไรเล่นอะไรกันสองคนเนี้ย
คิดว่าหน้าตามันเป็นยังไงดีกว่า
ก็คงแหลมๆนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมออกมานิดเดียวละมั้ง
เหมือนปลาตะเพียน
feel เหมือนปลาตะเพียน
แต่ถ้าปลาตะเพียนก็คือแย่ปะ
ทำไมอ่ะ
หน้ามันอะ
ไม่แย่
บูลลี่เหรอ
เฮ้ยมึงบูลลี่ปลาตะเพียน
แล้วบูลลี่ปลาตะเพียนเหรอ
เนี่ยคอมเมนต์รันแล้ว
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
เนี่ยเป็นปลาตะเพียนรู้สึกไง
ขอโทษค่ะปลาตะเพียน
โอเค เฮ้ยเราเข้าถูกปะเนี่ย
อ๋อเราแค่กดรับบัตรพี่เรากดรับบัตรแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายปลายทาง
อ๋อกดละบาทแล้วไปจ่ายปลายทาง ค่ะ
อยากเห็นหน้าคนพูดเหมือนกันเนาะว่าคนพูดเราคือใคร พี่เคยเป็นบ้างไหม
เป็นไรโฆษกเหรอเป็นอยู่ตลอด
เสียงใช่เสียงอะ ไหนลองดิไหนลอง
ปลาสลิดบางบ่อใหม่ ถึง31 พฤษภาคมนี้
เราจะต้องซื้อน้ำมันใดเติมน้ำมันใดๆไหม
เออว่ะ นี่จะหมดแล้วเนี่ยเคยน้ำมันหมดกลางทางกันมั้ยกูเคยครั้ง
จริงเหรอผมไม่เค
เคยไหมเคยขับหมดคาเท้าเลยไหม
ยปล่อยเลยผมกลัว
ไม่เคยไม่มีรถ
ทีเนี้ยวิธีการเติมกลางทางแม่งจะมี เทคนิคอยู่เว้ยกูเคยรู้ว่าให้ไปหาพวกใบกล้วยใบบอนเอาใบไม้ใหญ่ๆอ่ะมาหมุนเป็นกลวยแล้วเสียบลงไป
อ่า
อ่า
แล้วเทน้ำมันลงแล้วก็ตัดขวด
วันนี้เราลองเติมเองไหม
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเรา
ใช่
ขับให้หมดเลย
ขับเอ้ยผมว่าเดี๋ยวอันตรายไปหน่อยอันตรายไปหน่อย
เหรอ เติมเองก็ได้ใช่ไหม
เออเรา
น้ำมันเอาไงน้ำมันเอาจากไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวแวะซื้อไง
โอ้เราก็ทำอะไรให้ยากเหมือนกันเนาะ
เออ
เราขับเข้าไปแล้วแค่เขาเติมก็จบ
เติมก็จบปะ
แต่ว่าไม่ได้มันเราอยากจะได้รู้ไงคนดูจะได้รู้ไงพี่เผือก
เออ
อุ้ยนี่ไงพี่เผือกบางบอ ถูกเนาะพี่เผือกเราเคยต่อราคาเขาปะ
มันจะต่อเขาทำไมอ่ะ
ด่วนให้เขาด่าให้ทุกวันนี้คนก็ไม่ได้ชอบกูกันอยู่แล้ว คนเขาเกลียดกูก็มีไปกวนประสาทเขาอีก
นี่มีปั๊มอยู่ข้างขวา
เออ
ข้างซ้าย
เดี๋ยวเราแวะซื้อก่อนนะแวะซื้อปั๊มเอ้ยซื้อน้ำมัน
อ่ะแวะซะหน่อยแวะซะหน่อย ซื้อปั๊มเลยเหรอ
ไปซื้อปั๊มเลยเหรอ
เฮียซื้อปั๊มซะแล้ว
เออบายตอนนี้เราได้รับมอบหมายนะครับจากพี่เผือกให้มาซื้อน้ำมันใช่ไหมเจนอันนี้คือได้ประมาณจำนวนกี่ลิตร
ถังนึงมันประมาณ5-6 ลิตรอยู่นะ
ปกติเขามีซื้ออย่างนี้แล้วก็ไปพกไว้ในรถไหมคะ
มีค่ะมีบางคนเขาไม่นี่ก็มีบางคน
ส่วนมากเขาจะเอาแกลลอนน้ำมันเครื่องครับ
เขาจะเอาแกลลอนน้ำมัน
แต่
อ๋อ
มา
เนี่ยมัน
อ๋อ
แต่นี่ในกรณีมัน
อันตราย
โอ้ยอันนี้
ฉุกเฉิน
อันนี้คือถ้ากรณีฉุกเฉินก็ซื้ออย่างนี้ได้
แกลลอนแดง
ได้แต่คุณต้องเอาแกลลอนมาที่เป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องค่าของน้องทั้งหมด160ค่ะ
อะไรจ๊ะ ใช่
จ้า
เผือกน้ำมันได้แล้ว
อะไรอ่ะได้ยัง ไม่ชัวร์ปะเนี่ยน้ำมันหมูปะเนี่ยเจทำไมสีนี้วะแน่น
จริงแล้วเขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะมันไม่ควรใช้ถังแบบนี้จริงๆแล้วควรใช้เป็น
เขาบอกว่าเติมยากด้วย
แกลลอน
แกลลอนสำหรับเติม
น้ำมันเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยเพราะแต่
ใช่ เพราะว่า
อ๋อ
ถ้า
เงินทอนครับ
กรณีฉุกเฉินจริงๆอ่ะใช้ได้
เออ โอเคคือแล้วเราจะใช้ ของรอบตัว ในการทำที่เติมน้ำมันถูกไหม
เราจะลองทุกทางเลย
ลองเอามือไหมเอามือไอ้เจมเอามืออย่างเงี้ยเอามือทำอย่าง
เอามือต่อกันอย่างเงี้ย
มือ
เงี้ย แล้วก็ราดน้ำมันลงมือให้มันลงไปใน
น่าจะติดไปชั่วชีวิตถ้ากิน <laughs> กลิ่นน่าจะติดกับผมไปชั่วชีวิตนะ
ชั่วชีวิตแต่ปลาสลิดบางบ่อนี่เขาขึ้นชื่อจริงๆนะ
เออดัง
ขึ้นชื่อว่าอร่อย
เค็มมาดิ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็โดนอ่ะ เราก็หาโดนคน
โดนคนบางบ่อ
วันนี้บูลลี่ปลาทั้งวันเลยอ่ะอีก15
บางบ่อลุม
กิโลถึงร้าน
โอ้โหแม่งย้อนมาไกลมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่
แต่น้ำมันเรายังได้อยู่ปะ
ยังได้อยู่
ใกล้ยัง
ได้อยู่
สบายนี่ขับไปถึง กู๊ดดิวก็ไม่หมด
งั้นเราไปกูดิวก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนั้นมีความเชื่อจนเกินไป
มันดูไกลไปหมดเลยอะ
ใช่ซื้อตลาดแถวบ้านเหอะ มาทำไมวะเนี่ย
เอาเราต้องมาถึงแบบแหล่งกำเนิด
อันนี้คือมาซื้อนี่ต้อง100 โลขั้นต่ำนะยังไม่คุ้มแล้วนะ
เฮ้ย
นี่แต่มีความเป็นบ่ออะไรเมื่อกี้เขา
มีความเป็นบ่อนะฮะ
ใช่แล้วเขาโยนสวิงที่
เขาเรียกสวิงเหรอ
แห
อ๋อเหรอแล้ว
มึงอะไร
สวิงคือ
สวิง
เนี่ยมึงเห็นจริงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เจ
อะไรอ่ะ
เอ็นก็โยนอ่ะที่มันเป็นตะข่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหวี่ยงตะข่ายแห
เออเหรอแล้วของเจนี่อีกกี่กิโล
10 โล
โอ้ยเข้าไปลึกจังวะ
10 โลโหก็ลึกอยู่นะ
นี่มันจะออกอ่าวไทยแล้วเปล่าวะเนี่ย
จริงเหรอมันออกอ่าวไทยได้จริงเหรอ
เอานี่จะมาถึงสุขุมวิทแล้วเนี่ยเอาเฮ้ย
อุ้ยสุขุมวิทเฮ้ย
ไปไงวะเนี่ย
แล้วเป็นลักเก็ตเลยนะเป็น goodday เลยนะ
เอาเหรอ
ป้ายชี้ไปว่าเดอะแล็กเก็ต
แป๊บเดียวก็คือกูแดงแล้วเหรอ
เพิ่งรู้ว่าหลังออฟฟิศมีขายปลาสลิด
เฮ้ยจอดมาเนี่ย
หาที่แวะ
เออ
ลองเติมน้ำมันกันเองดูดีกว่า
หาก่อนหาก่อน
โอเค
หาต้นกล้วยหาต้นกล้วยมีต้นกล้วยปุ๊บเราจอดเลย
ได้ เฮ้ยใบมันเล็กใบมันขามเล็กนิดเดียวเองอะ
คือต้น
ใช้ใบมะขาม
ใบเท่านี้
<laughs> ไปแค่นี้
โอ้โห3 กี่พันปีถึงจะเสร็จ
เฮ้ยเฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วย
เฮ้ยต้นกล้วย อ่ะให้ภาพมาเล่าเรื่องก่อนว่าตอนนี้น้ำมันคือใกล้เตือนเต็มที่แล้วพี่เผือก
รูอยู่ซ้าย ใช่ใช่อ่ะเติมน้ำมันกัน
เอ๊ะ
ไป
ใช่
อย่างหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือขวดใช่ไหม
ใช่อัน
ใช่
อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเราไม่มีขวดทำยังไง
นี้คือ หลักแรก
ก็ต้องหาเนี่ยอะไรที่มันมาทำให้มันเป็นกลวยให้ได้ขวดนี่เราเจอใบกล้วยแล้ว
บังเอิญบังเอิญแถวนี้มีใบกล้วย
ใช่ ใช่ไม่
ลองดูดิ
เจเข้าไปเก็บ
ระวังงูเห่านะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่มันเดี๋ยวมันเห่าก่อนไม่เป็นไรได้ยินเสียง
เฮีย เอ้ย
เสียงมันจะห้องห้องอ่ะมึงก็หนีแล้วกัน
อ๋อ เอาไปว่านี้ยังไม่มี
มันต้องเอาใบที่มันไม่ขาดด้วยนะ
นี่ไงอันนี้ไม่ขาด
เออ นั่นงูป่ะน่ะไม่ใช่นะ
เฮ้ยไหน
ไม่ถามเฉยๆเนี่ยไม่ใช่แต่ไม่ใช่ดูแล้วไม่ใช่ถามเฉยๆพอปะเนี่ยไอ้เจขนาด
อ๋อ อ๋อ
มันน้อย
อะ ลองม้วนไปกลวยดิกลวยอย่างนี้ดิ
ยังไงอะ
เอาไปทำอะไร
มันเล็กไปว่ะ
ต้องยาวอ่ะนายเขตต้องยาวกว่านี้เหรอ
ใช่ใช่ระวังแต่ระวังเออนั่นน่ะทั้งผืนเลยได้ป่ะโอเคได้ละ
อ่ะอันนี้ เอาจริงถ้าออกไปเดินหาขวดอ่ะน่าจะง่ายกว่านะบางทีแล้วอ่ะ
รถทุกคันน่าจะมีขวดติดรถใช่ไหมซื้อแวะ
ไม่ก็หาตามพื้นอ่ะ อ่ะประมาณนี้ได้ไหมพี่เบือกระวังยางนะ
ไหนลองดิลองดินี่ไงแล้วเราก็ทำอย่างนี้ นี่
อุ้ยเออเป็นกลวยเป็นกลวยเป็นกลวย
เนี่ยให้มันเป็นกลวยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเดี๋ยวตัดขวดด้วย
ทำไมเราไม่เติมที่ปั๊มวะ
ใครคิดเนี่ยใครอยากจะรู้บอกถามหน่อยสิ มึงกูเห็นแกลลอนน้ำมันเลยอะ
เออ
หรืออย่างที่ไอ้เจบอกว่าให้มองที่พื้นดีๆ
แกลลอน
มันอาจจะมีอะไรตกอยู่
พูดเป็นเล่นไป พูดเป็นเล่นไป
นั่นก็คือ แกลลอนน้ำมันนั่นเอง มึงไปเดินหาใบกล้วยทำไมเนี่ยอย่าเปิดเลยเดี๋ยวงูเห่าออกมา
เอออันนี้ใหญ่กว่าใช่
ใส่งู
ก่อนอื่นนะจะทำการอะไรจอดรถให้เรียบร้อยดับเครื่องหาที่ปลอดภัยเรียบร้อยอันนี้ไงเห็นไหมมันเป็นรูอย่างนี้
อ๋อซึ่งเราอ่ะเข้าไปไม่ได้
เทไม่ได้เพราะ
มันต้องมี
เราเข้าไป
ว่านี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะเทเข้าไปเลยไม่ได้
นี่แล้วก็
เฮ้ย
นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้
แต่เจ๋งนะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยพื้นบ้านมาก
เราก็เท
อันนี้ต้อง
ถ้าเป็นขวดน้ำอ่ะจริงๆน้ำเนี่ยมันต้องแห้งนะเว้ย
เฮ้ยอันนี้อาจจะง่ายกว่าปะเฮ้ย
ได้ป่ะ เดี๋ยวลองอย่างละครึ่งอ่ะ
อ่า
ตัดดิต้องตัดก่อนดิอันเนี้ยถ้ากูทำคนเดียวนะ
โอ้โหครับ
กูตัดตูดงี้เลย
เหรอ
แต่ว่ามันก็จะยากดิเทลำบาก
ตัดเป็น
ผมเรียนมาเขา
เขาตัดไง
สามเหลี่ยมปะ
บอกให้ตัดเป็นฟันปลา
ไง ฟันปลาตัดไงมึงตัดนะตัดฟันปลา
ปลาอะไรฟันปลาอะไรปลาไหน
ปลาสลิดไงปลาสลิดไง เราจะไปหาปลาสลิดเราต้องตัดเป็นรูปฟันปลาสลิดก่อน
ปลาฟันปลาสลิดเป็นทรงยังไง
หัวยังไม่เคยเห็นเลย หัวยังไม่เคย
ตัดเลย
ตัดไงอะ
ไม่รู้
ถ้าอยากได้
กู มีกล้วยของกูแล้วไม่ต้องยุ่งกู
ตัดไม่เป็น
เอาเนี่ยมันก็
เฮ้ยมีทรงแต่มันมีทรงมันมีทรง
คนน้ำมันหมดจะรู้เหรอ
มันครั้งแรกอะเนาะ
ถ้าเข้าเนื้อตลกเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่มันไม่เท่ากันเลยอะ
ดีๆนะไอ้ เจเรามีขวดเดียวนะมึงถ้ามึงพลาดขวดนี้คือจบนะ
เอ๊ะ
เออ
มันต้องลงมาอย่างนี้ดิ
มีขวดเดียว
มีขวดเดียว
เอามือลองเลย
ไม่งั้นมึงต้องพึ่งใบกล้วยนะเว้ย ปกติมันอยู่ในออฟฟิศมันเป็นคนที่แบบความรู้รอบตัวหรือว่าสมองมันใช้ได้ไหมคนนี้
มันเหมือนมัน
เหนื่อยกับมัน
โดนชมประจำ
ไอ้เหี้ยบ้างอะไรบ้างฮะ
<laughs> โอ้ชมแรงจังเลยอ่ะ นี่ไง
เน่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 
นี่ไง มันมีช่องทางผ่าน
ก็คือใส่อย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม
ตูดอยู่เหรอ ไม่ใช่
ใช่เอาไหน
อ๋อใครเทใครจับ
ร้าน
กูเท
เมื่อผมมาถึง
กูเทกูเทเพราะว่าเทเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
หนูถ่าย
มึงจับ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
เราต้องไปเปลี่ยนป่ะเราซื้อน้ำมันนี่
เขาให้มาผิดถังมะเนี่ย
โอ้ย
ไปขับรถกลับ
ไว้ EP หน้าไหมล่ะ เฮ้ยกูไม่เคยเทนะ
หักนิดหน่อยไหม
บิดซะ
อันนี้จะ work กว่า
ไม่ไอเจมึงดูรูปลายก่อนรูปลายมันตรงหรือยัง
เฮ้ย เฮ้ยได้
ไอเจมันตัดดีจริงๆเลยเว้ย
เฮ้ยไม่ยากนี่หว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ้วผม
เฮ้ยลงเฮ้
นิ้วผม
ยเอาแล้วเอาแล้ว
นิ้วผม
ลงมือเจแล้วลงมือเจแล้ว
อย่าจุดไฟพี่อย่าจุดไฟ
อันนี้ถือว่า
ถือว่าได้
ไม่ยากขวดไม่ยากต่อไป
เจนระวังเตะ
วิธีธรรมชาติเราจะทำกรวยที่เกิดจากใบกล้วย
ไม่มีทางอันนี้เฟลอยู่แล้วดูก็รู้
มึงเทมาเจ
ผมเท่เหรอเอาเว้ยได้เอาคืนแล้วเว้ย
ค่อยๆนะ
มันดูไม่มีความแข็งแรง
ค่อยๆนะ
ในภาชนะนี้เลยอะครับพี่เผือก
ค่อยๆนะนี่กูจับล็อกข้างบนนี้ไว้อ่ะ
ค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไป ไอเจทำเป็นเล่นไปนะดีกว่าขวดนะไม่หกเฮ้ยไม่หกนะเจ
เอ้ย โอ้โหเหลือเชื่อครับเฮ้ยอันนี้เป็นวิธีที่ work กว่าขวดนะครับผมว่า
เป็นไง เพราะว่ามันเสียบลงไปได้ลึกเลยไงเฮ้ยยาวๆเลยเหรอไม่มีมันไม่มีเปื่อยไม่มีอะไรเหรอใบกล้วยอ่ะ
ไม่มีเลยใบกล้วยพูดว่ายังไหวครับมาอีกครับ
เหรอใบกล้วยมันพูดเหรอ
ใช่
เฮ้ย
บ้า
หมดเลยเหรอหมดเลยเหรอ
จนหมด
เฮ้ย แฮ
เอาอีกนิดเหรอ
เรียบร้อย
แล้วก็คือขับต่อไม่ได้แล้วนะสิ้นสุดกันที่นี่แหละ
ใช่ แค่สตาร์ทปุ๊บแม่ง
พี่เผือกพี่เผือกมาเติมน้ำตาล
โดน ยางกล้วย เฮ้ย
ตอนนี้น้ำมันรถเราเป็นยังไงบ้าง
มันขึ้นมาสักมิลหนึ่งได้มั้ง คือแกลลอนเมื่อกี้เติมให้พอไปถึงปั๊มอ่ะ
ใช่ก็คือเอาตัวรอดได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่สังเกตนะพี่เผือก
ใช่ไหม ใช่
กลิ่นมันกลิ่นกล้วยอ่ะ กลิ่นควันไอเสียเป็นกลิ่นกล้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงจะใจจิตมึงสั่งแล้ว
เวอร์เธอ
บ้าเนี่ยได้กลิ่นจริง
มันจะออกกลิ่นกล้วยได้ยังไงกูไม่ได้ใส่กล้วยลงไป
ครั้งหน้าเราผ่านใบสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ปะ
ใบสตรอเบอรี่ใบเท่านี้เองเฮ้ยเอาเป็นว่ามันเมื่อกี้มันประมาณกี่ลิตรล่ะแกลลอนเมื่อกี้4 ลิตร
อาจจะได้20 30 30 40 โล
บาย
ตรงเข้าไปเลยยาว
ยอดเยี่ยม
เฮ้ยอะไร
ๆเฮ้ยอะไรอะ
ตืดเฮ้ยไอเจ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ดึงไอ้นี่ไง
อ๋อ
อ๋อตกใจ
นึกว่าน้ำมันผิดไอเจ
ตกใจ อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
ใจหายเลย
นึกว่าระเบิดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเครื่องไม่ใช่ล้อมัน
ไม่ใช่เสียงล้อกับดิน
อ๋อโอเคโอเค
ล้อมันโอ้
โอเค
ล้อมันเหยียบขี้เลนขี้ดินมา
มันก็ดีดไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรกึกกักกึกกักกึกกัก
ไม่เสียงล้อมันกิ
อ๋อ
นดินกินอะไรมา
กิน โอ้โหตั้งแต่ติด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 เมื่อกี้แล้วนะ
โอ้ย เออสงสัยใบกล้วยกูนี่แหละ
ทำพิษ กลายเป็น work ก็ขวดอีกนะเมื่อกี้ที่เห็นนะ
แต่ขวดถ้าตัดดีๆก็ไม่แน่ป่ะ
อ้าว
เมื่อ
ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้คนตัดมาตัดไม่ดีเฮ้ยไอทีมงานคนนั้นนี่
กี้ไม่ตัดไม่ดีอ่ะ
มึงเนี่ยแหละไม่ถึงนาทีไม่อยากกินแล้วอ่ะพอได้ป่ะ
กินหน่อย
ไม่ชอบกินปลาสลิด
ซื้อฝากพี่โค้ด
อ๋อนี่พี่โค้ดสั่งซื้อใช่ไหมไม่น่าเราถึงต้องมาถึงนี่อ่ะ Brief from farm to table เหรอ
ตอนปลา สลิด
Farm to table ปลาสลิด
ตอนปลาสลิดใช่ไหม
อีก500 เมตรถึง
อุ้ยใกล้แล้วนะ
ซ้ายขวา
ข้างเนี้ย
ข้างไหนอะข้างนี้ซ้ายขวาเฮ้ย
ซ้ายขวาขวาคือฝั่งนี้ใช่ไหม
กลาง
ขวาคือนี่
ขวา
ขวาคือฝั่งนี้นะ
โอ้ยเรียนที่ไหนกันมาเนี่ย
ขวา ขวาเขาหรือขวาเรา
ขวาใครอีกอะนอกจากเรามีใครอีกไหนมึงพูดสิ
แม่อำนวย
นี่ไงแม่อำนวย
เอ้ยเจอแล้ว พี่เผือกเชื่อไหมแต่เดินมาเจอแผงอ่ะก็ยังไม่เจอหัวเหมือนเดิม
เออว่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่
มาซื้อปลาสลิดครับอันนี้ถามหน่อยดิครับทำไมปลาสลิดเขาต้องตัดหัวหมดเลยครับ
ถ้าไม่ตัดหัวเนี่ยท้องมันก็ข้างในท้องมันจะมีไส้เนาะ
อ๋อ
ทำความสะอาดก็จะยากนี่ก็จะต้องเอาไส้ออกไป
อ๋อ พอเราจะหมักเขาเราเลยต้องเอาไส้เขาออกก่อนไม่เหมือนปลาอื่นๆ
ใช่ค่ะ ใช่
หนูอยากเห็นหัวมันน่ะแม่
ได้เลยได้เลย
ยังมีไหม
อันนี้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆปกติก็จะเป็นออเดอร์มั่งอะไรมั่งตัวนี้เป็นลูก
อ๋อโอ้นี่แพ็คใส่กล่องเลยเหรอ
หน้าปลาสลิดจริงๆแล้วมันเหมือนปลาอะไรอะคะ
พี่ว่าน่าจะคล้ายๆปลานิลมากกว่าแต่
ปลานิล
อ๋อปลานิล
ทรงจะ
ทรง
ยาวกว่า
อุ้ยเห็นหัวครั้งแรกเลย
อุ้ย
นี่ไงหน้าตาเขา
ทุกส่วนของปลาสลิดนี่คือมีประโยชน์หมดนะ
อ่
เหรอฮะ
หัวปลาขายได้
า
อ้าวหัวที่ตัดไว้ก็ขายได้ฮะเอาทำอะไรครับ
เกล็ด ขายได้หมดค่ะ ขายเป็นเหยื่อปลาอีกทีเกล็ดปลาก็
อ๋อโอเค
อ๋
ขายได้
โอเคโอเคได้ทุกส่วนจริงๆ
อ
ไส้ปลาเนี่ยสามารถไปเคี่ยวแล้วให้เกิดน้ำมันเกิดทำเป็นน้ำมันไบโอดีเซลได้
อุ้ย
หรือว่า
เมื่อกี้เราเติมกันมาทำไมอ่ะ
ที่เราเติมน้ำมันปลาสลิดมา
จริงๆขอไส้เติมไส้ปลาลงไปก็ได้
เราเติม
โอเคถ้าสมมติเราขอดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตัดไส้ตัดอะไรเขาต้องทำไงฮะ
ตัดหัวให้ดูหน่อย
ไหนตัดหัวมาดูอยากดูแล้วใช่ไหมมาดูนี่
อ๋อ โอเค
มาถึงเนี่ย
พามาดูไง
อ๋อนี่ตัดก็ตัดทิ้งเลยนะ
อุ้ยไม่หั่นง่ายนะครับเนี่ย
แม่ไส้
ถ้า
นี่เอา
อ๋อ
มี
ไส้ออกอ๋อแค่นี้เองเห
ใช่
อันนี้ตัดข้าม
รอ อ๋อไส้เขาก็ไม่ได้อยู่ลึกมากนึกว่าต้องคว้าน
เออ
ไม่
เยอะเนอะ
เออ
ถึง
นี่ไงพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว
เนี่ยคือปลาสลิดเลย
ใช่ไหม
แต่ก็
อันนั้นคืออะไรอะคะที่แยก
นี่แยกไข่อะแยกไข่
ไข่
แย่ไข่
ไว้ไง
เนี่ยไข่
แล้วจะรู้ได้
รู้เลยครับตรง
ดูยังไง
ไงอ่ะ
ไหนมีไข่
ตัวเมียตัวจะกว้างๆนี่ค่ะตัวเมีย
กว้างๆอะครับตัวผู้อะฮะ
ตัวผู้เดี๋ยวตัวนี่ตกตัวผู้ขอโทษนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ ตัวผู้จะไม่มีไข่ซื้อบาง คนก็จะมองตรงช่วงท้อง
มีขาว
อ๋อ
มีท้องขาวอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าท้องขาวท้องขาว
ถ้าท้องขาว
แล้วเดี๋ยววันนี้มีสาธิตทอดให้กินไหมครับไม่มี
เอาไปทอดเอง
ได้ทั้งนั้น
อ๋อไม่มี
เอาไปทอดเอง
ถ้ามีเวลาได้ทั้ง
อ๋อไม่มี
โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อฝากพี่โค้ดพี่โค้ดเอาเท่าไหร่
อ่า
ตัวนึงตัวนึง
โอ้ยมาถึงนี่ซื้อให้มันได้เรื่องได้ราวหน่อยซื้อตัวหนึ่ง
ซึ่งพี่โค้ดซื้อมาให้เรามาเพราะอยากเห็นหัวเราก็เลยจะซื้อแต่หัวให้พี่โค้ด
แล้วซื้อหัวให้ลง
ซื้อแต่หัวไปฝาก
ใช่ อ่า
นี่ก็แพ็คให้อย่างดีใครถือ่ขึ้นรถไปก็ไม่ต้องแบบว่ามีกลิ่นใครกังวล
ใช อันนี้อยู่ได้กี่สิบชั่วโมงอะแพ็คอย่างนี้
ถ้าแห้งๆแล้วนี่ก็ใกล้ๆ10 ชั่วโมงเหมือนกันนะ
อุ้ยโอ้พูดเล่นนะเนี่ยได้จริง
อ๋อ โอเค คนเก็บอยู่10 กว่าปีลืมกินก็มี
นานไปสั่งหรือยัง
สั่งหรือยังเนี่ยยืนรอตั้งนานเนี่ย
ไม่ได้สั่งเขินอยู่เ
เอามาโทษไอ้เจ
ขินแม่อำนวยอยู่
เอาไหมเอาอะไร
เอาไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่คิดเท่าไหร่ครับ
ไซส์ใหญ่300จ้ะ
เอามา600ครับ
โอ้โห
แยกถุง
2 โล
ซื้อเยอะด้วย
<laughs> เอามาแล้ว
เฮ
โอ้โหแล้วซื้อเย้อะด้วย
ครบแล้วถือว่ามาถึงที่แล้ว
เฮ้ อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาปลาสลิดไปฝากทุกคนที่
ใช่
goodday นะหายสงสัยยัง
หายแล้ว
เรื่องหัวอยากเอาหัวกลับบ้านไหม
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey เดี๋ยวจะไป Survey อะไรกันอีกรอติดตามแล้วกัน
ครับผม ใช่
จะมีเจอีกไหม
ผมว่าวันนี้ผมทำผลงานได้ดี ตอนหน้าน่าจะมีผมอยู่
ใครประเมินถามหน่อยสิ
แต่ตัดขวดไม่ผ่านนะ
ผมจะได้มาอีก
ลองดูถ้าอยากให้เจ survey กับเราก็พิมพ์เข้ามาเยอะ
พิมพ์เข้ามาหน่อยครับ
พิมพ์เข้ามาเยอะแต่กูไม่ค่อยอยากแต่ว่าถ้าใครอยากก็พิมพ์เข้ามาเยอะ
พี่ อยากกันหน่อย
อ๋ออยากกันหน่อยนะ
พี่เบือกฝากถึงเรื่องเติมน้ำมันหน่อยว่าอย่าปล่อยให้น้ำมันแบบหมดก่อนไปเติมก่อนนะอย่าทำตามพวกเรา
เขาบอกว่าไม่ดีต่อเครื่องใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดี
ใครที่ปล่อยให้น้ำมันแห้งคาถังเนี่ยมันอาจจะไม่ดีกับเครื่องยนต์ถ้าใกล้จะหมดต้องทำไงตัดใบกล้วย
ครับ จะได้ปลอดภัยด้วย ใช่ตัดใบกล้วยไว้
ให้เตรียมไว้ในรถ
ก็เติมสิวะ
<laughs> เติมจะได้ไม่อันตรายด้วย
หรือว่าอะไรซื้อไส้ปลาสลิดไปเติม
แค่นั้น ซื้อไส้ปลาสลิดไปเติมใบกล้วยโอ้
ได้
งงไปหมดแล้ว
ไปแยกย้ายคือวันนี้
ไปกลับบ้าน
บ๊ายบา
ไปกินปลาสลิดกันบ๊ายบ
ย
กดไลค์แชร์
าย
subscribe ด้วยนะไปละ